สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถบรรทุก Hino นะครับ รุ่นยอดนิยมเลย รุ่น 500 Dominator นะครับ หรือที่คุ้นชื่อกันคือ FC9J นะครับ จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 210 แรงม้า 175 แรงม้า แล้วก็ 155 แรงม้านะครับ ส่วนคันที่อยู่ในวิดีโอนี้จะเป็นรุ่น 175 แรงม้านะครับ ความยาวของแชสซีอยู่ที่ 6.6 เมตรครับ ตัวนี้ต่อเป็นสเปครถบรรทุกวัวควายนะครับผม โดยที่วัสดุของรถนี่ก็จะมีพื้นเป็นสแตนเลสแผงข้างอลูมิเนียมนะครับ รั้วเป็นเลส ส่วนท้ายของรถนะครับ เราจะยื่นออกมาประมาณ 1.2 ถึง 1.5 เมตร เป็นคอกเสริมนะครับ ของสเปควัวควายโดยเฉพาะเลยครับผม ก็ตกแต่งรอบคันด้วยสแตนเลสและโครเมียมนะครับ มีแผงทับทิมท้าย กันมอไซค์เป็นเลสนะครับ ล้อชุบโครเมียมนะครับ ทั้ง 4 ล้อครับ แล้วที่ล้อก็มีดุมแล้วนะครับ ชุดแต่งดุมดาวครับผม ล้อตัวนี้เป็นล้อยางเรเดียนนะครับ 9.5R 17.5 นะครับ ตัวนี้ก็ยอดนิยมมาก คันนี้ก็เป็นคันที่ 2 แล้วนะครับ ที่ลูกค้าต่อสเปคนี้เลยครับผม มียื่นย้ำกันชนนะครับ ชุดแต่งหัวเก๋ง แก้มโครเมียม กระจังหน้าเงานะครับ คานปัดน้ำฝน ขากระจกสแตนเลส ตัวครอบกระจกโครเมียมนะครับ แต่งจัดเต็มราวไฟข้างบนด้วยครับผม มีบันไดขึ้นหัวเก๋ง กาบด้านข้างประตูนะครับ ชายสแตนเลสกันชน 2 เส้นนะครับ สำหรับคันนี้ก็ต่อยื่นท้ายออกมาประมาณ 1.2 เมตร ถึง 1.5 เมตรนะครับสำหรับบรรทุกวัวควายโดยเฉพาะเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะถักตาข่ายอยู่ด้านหลังนะครับ ชุดแต่งส่วนใหญ่จะเป็นสแตนเลสและโครเมียมนะครับ ส่วนสีเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าต้องการสีไหนครับ นี่ครับเป็นพื้นสแตนเลสนะครับ พื้นสแตนเลสแผงข้างอลูมิเนียมครับรั้วสแตนเลส เป็นสเปคที่สำหรับบรรทุกวัวควายโดยเฉพาะว่าต้องมีน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเราไม่บรรทุกวัวควายแล้วก็ด้านหลังเราสามารถถอดออกได้นะครับ เราปิดฝาท้ายแบบปกติได้เลย วิ่งผักวิ่งผลไม้ได้ครับ รองรับค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินลูไซส์นะครับ ศูนย์บริการของผมจะอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ เส้นลาดหลุมแก้วครับผม เปิดทำการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ศูนย์บริการอะไหล่ฝ่ายขายพร้อมทุกวันเลยนะครับผม Hino TP นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ